สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ ดวงรายวันนะคะมาทุกวันเหมือนเดิมนะคะ ดวงรายวันของคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ วันนี้เป็นคลิปดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ การงานนะสำหรับคนที่ยังทำงานอยู่นะคะ การเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นฉบับย่อนะคะ ไว้เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็ตามแต่นะคะ ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับคนเกิดทั้งเจ็ดวันทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ดูกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะ ราชินีไม้นะ โอ้ดีจ้ะ The Emperor นะคะ ดีสองถ้วย เอ่อ คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ค่อนข้างดีนะคะ เอ่อ ในเรื่องของการงานอาจจะไม่ได้สบายนักนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองคุณก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เต็มที่นะคะ มีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ คุณเองนะมีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะเลยนะคะ แต่แต่ก็จัดการได้ค่อนข้างดีนะคะ มีโอกาสได้แสดงฝีมือ มีโอกาสแสดงความสามารถนะคะ โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะ จริงๆแล้วคุณจะได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่อะค่ะ แต่ว่าความเอ็นดูของผู้ใหญ่อาจจะมาในรูปแบบที่มอบหมายงานให้นะคะ ซึ่งคุณเองคุณก็โอ- โอเคละ คุณ คุณไม่มีปัญหาอยู่แล้วในเรื่องของการงานนะ จัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ระวังความเชื่อมั่นในตัวเองที่มากจนเกินไปก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวก็ เอ่อ ถ้ามีเพื่อนร่วมงานหรือยังไงก็ตามแต่เดี๋ยวจะ เอ่อ เกิดมีปัญหาได้นะคะ เพราะว่าเรา เราเก่งไงนะคะ <laughs> เราเก่งเราเชื่อมั่นเกินไปบางทีอาจจะมีวินวีนบ้างนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ก็จริงๆแล้วได้ไพ่จักรพรรดิเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะคะ เพียงแต่ว่าคือ คือคุณไม่มีปัญหาว่าคุณจะมี มีเงินใช้หรือเปล่านะคะ แต่ว่ามัน มันอาจจะมีรายจ่ายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ของเรานะ เราอาจจะเป็นคนที่ต้องให้ความช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ขณะเดียวกันคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ลอง ลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นหัวหน้าเก่า เป็น เอ่อ ญาติผู้ใหญ่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือคนที่เราเคารพนับถือนะคะ อาจจะมีคำแนะนำดีๆ หรืออาจจะมีความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะช่วยเหลือเป็นตัวเงิน หรือช่วยเหลือในลักษณะช่วยหางานให้ หรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ จะทำให้แบบว่ามันผ่านพ้นไปได้ หน้าไพ่บ่งบอกถึงว่ามีคนช่วยสนับสนุนเรานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ได้สองถ้วยนี้ดีหมดเลยนะ ดีทั้งคนโสด ดีทั้งคนมีแฟนนะ เป็นวันของความสุข เป็นวันของความสบายใจ คนโสดก็มีคนมาพูดมาคุย แล้วเป็นคนที่คุณถูกใจด้วยนะคะ เนี่ย มี The Emperor เข้ามาด้วย อาจจะมีต่างชาติทักมาคุยก็ได้นะ แล้วคุณก็ชอบด้วย <laughs> ชอบถูกใจมีความสุขค่ะ แต่จะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องเป็นอีกเรื่องนึงนะคะ ที่ในส่วนของคนมีแฟนก็รักกันดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกัน และคุณเองคุณก็พอใจมากนะ เป็นอีกวันที่มีความสุขของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มันดีก็คือดีเนาะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ justice นะคะ ได้สิบถ้วยแล้วก็ได้สามไม้ค่ะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะการงานวันนี้ต้องรอบคอบให้มากนะคะเอ่อเน้นที่ความละเอียดรอบคอบความทุ่มเทแล้วก็การพยายามจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันราบรื่นไปได้นะคะคุณทุ่มเทอยู่แล้วนะคะวันนี้เอ่อไม่ขี้เกียจแล้วก็ไม่อ่อนข้อเลยนะคะคุณจัดการทุกสิ่งทุกอย่างระเบียบนี้เป๊ะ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 ละเอียดยิบเลยนะคะแล้วก็เน้นที่ความถูกต้องยุติธรรมนะซึ่งซึ่งโดยรวมแล้วก็ถามว่าจัดการได้ไหมสบายมากค่ะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าเน้นที่ความละเอียดรอบคอบแล้วก็ความถูกต้องด้วยนะคะถูกต้องไม่ว่าจะเป็นถูกต้องในเรื่องของเนื้องานถูกต้องในเรื่องของเกี่ยวกับกฎหมายกฎระเบียบต่างๆนานานะคะก็เน้นที่ความถูกต้องไว้ก่อนเนาะการเงินดีค่ะไม่ขาดมือนะคะต่อให้มีต่อให้มันขาดมือก็จะมีแบบว่าคนในครอบครัวนี้แหละนะคะคอยช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะคะบางท่านถ้าลูกหลานโตแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากลูกหลานด้วยนะคะโดยรวมแล้วก็สบายๆอะค่ะนะคะมีความสุขดีบางท่านมีรายจ่ายเยอะหน่อยแต่ก็เป็นรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวของเรานะคะซึ่งจ่ายแล้วก็มีความสุขนะคะไม่ได้ไปคิดอะไรมากเนาะ ในส่วนของความรักค่ะคนโสดต้องบอกว่าอาจจะมีคนในครอบครัวเนาะอาจจะมีผู้ใหญ่แนะนำคนนู้นคนนี้มาให้พูดให้คุยกับคุณนะคะแต่คุณเองคุณไม่คุณไม่สนใจหรอกคุณยังรู้สึกว่าเออใครเข้ามาคุยช่วงนี้เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็แล้วกันฉันฉันยังไม่โฟกัสคุณสนใจเรื่องอื่นมากกว่าคุณสนใจอนาคตของคุณไม่ว่าจะเป็นอนาคตในเรื่องของการงานการเงินหรืออะไรก็ตามแต่แล้วโดยตัวคุณเองแล้วคุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับงานกับครอบครัวมากกว่าที่จะเป็นความรักส่วนตัวของคุณนะคะอย่างน้อยก็ในวันนี้นะ ในส่วนของคนมีแฟนค่ะต้องบอกว่ามีเรื่องของระยะห่างระยะทางที่มันเป็นอุปสรรคระหว่างคุณกับแฟนคุณอยู่นะคะอาจจะคุณคุยกันน้อยลงต่างฝ่ายต่างสนใจเรื่องอื่นไม่ค่อยได้สนใจซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างสนใจงานตัวเองครอบครัวตัวเองนะคะไปทุ่มเทเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องความรักดังนั้นในส่วนของความสัมพันธ์ต้องต้องเอาใจใส่กันให้มากกว่านี้หน่อยนะคะเจอกันไม่ได้ก็ต้องคุยกันให้เยอะๆแล้วก็เอาใจใส่แสดงออกถึงความรักความรู้สึกดีๆอย่าให้มันขาดตรงนี้นะคะอย่าให้มันห่างตามระยะทางเนาะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้เจ็ดถ้วยนะคะสองไม้แล้วก็ราชาถ้วยคนเกิดวันอังคารไอเดียคุณเยอะมากนะคะอันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำนะวันนี้แต่ว่าถามว่าทำอะไรได้จริงๆจังๆไหมอาจจะไม่ได้ลงมือทำอะไรซะด้วยซ้ำเนาะเออมีแต่ความคิดมีแต่ไอเดียพอจะทำจริงๆก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจหรือความเอาจริงเอาจังนะคะมันเหมือนกับว่าความเอาจริงเอาจังจะน้อยไปนิดนึงดังนั้นก็ฝากคนเกิดวันอังคารว่า ใส่ความกระตือรือร้นใส่ความเอาจริงเอาจังให้มากหน่อยนะคะความคิดไอเดียของเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ด้วยนะคะไม่ใช่แบบว่า <laughs> โอ้ยอันนั้นก็ต้องดีแน่ๆอันนี้ก็ต้องดีแน่ๆพอทำจริงแล้วมีแต่ปัญหาก็เลยทำให้แบบว่าทำไม่จบทำไม่เสร็จหรือว่าบางท่านไม่ได้เริ่มลงมือด้วยซ้ำอันนี้ก็ฝากไว้นะคะฝากไว้ในเรื่องของการเงินก็จริงๆแล้วไปได้ด้วยดีนะคะจริงๆคุณมองถึงการที่แบบว่า พยายามที่จะหาเงินเพิ่มมากกว่าพยายามหาอะไรทำใหม่ๆมากขึ้นโอกาสใหม่ หรืองานใหม่ๆหรืองานอะไรที่จะทำเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้ได้เงินมากขึ้นคุณคิดแล้วก็คุณไตร่ตรองแล้วก็พิจารณาเรื่องนี้มากเป็นพิเศษนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณรู้แหละว่า <coughs> งานเยอะเงินก็ต้องมาเยอะตามด้วยนะคะก็ก็เน้นไปทางเรื่องนั้นนะคะแต่โดยรวมไม่ได้มีปัญหานะคะเรื่องเงินในวันนี้นะ ในเรื่องของความรักค่ะ ก็คนโสดแน่นอนพอมีไพ่ราชาถ้วยขึ้นมานะรวมถึงมีสองไม้เจ็ดถ้วยพวกเนี้ยมันบ่งบอกถึงว่าบางทีคุณก็มีเสน่ห์เยอะนะคนโน้นคนนี้ชอบเข้ามาคุยด้วยไม่ว่าจะคุยแบบจริงจังหรือคุยแบบเล่นๆหรือคุยแบบหยอดๆกันเล่นๆเฉยๆอะไรประมาณเนี้ยมีแล้วคุณคุณก็สบายอ่ะคุณชิวๆนะคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องไปรีบร้อนที่จะต้องมีแฟนนู่นนี่นั่นใครมาคุยคุณคุยหมดแหละนะคะไม่ปฏิเสธสักคน <laughs> แล้วก็มีความสุขสบายใจดีแต่เรื่อยๆไปเอื่อยๆไปหน่อยนะคะคนมีแฟนก็เอื่อยๆเหมือนกันค่ะรักกันดีนะรักกันดีเข้ากันได้ดีนะวันนี้ไม่ได้มีเรื่องมีปัญหาอะไรทะเลาะเบาะแว้งหรอกระวังอย่างเดียวคือเอ่อระวังเจอปัญหาว่าอาจจะด้วยเสน่ห์เราเยอะไปนิดนึงคุยกับคนโน้นคนนี้มีคนอยากคุยกับเราเราคุยด้วยโดยที่ไม่ค่อยได้ระวังตัวนะคะไม่ได้ระวังตัวไม่ได้แบบว่าแสดงออกให้ชัดเจนว่าเออฉันมีแฟนแล้วนะนู่นนี่นั่นบางทีมันจะทำให้เกิดปัญหาตามมานะคะอันนี้ก็ต้องควบคุมต้องระมัดระวังไว้นะคะ กลัวเกิดปัญหาไง คนเกิดวันพุธค่ะ <coughs> ราชินีถ้วยนะคะ ห้าถ้วยแล้วก็ หกไม้นะคะ เอ่อในเรื่องของการงานการเงินนะคะมีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของความรู้สึกความเครียดความกังวลนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธงานมันก็เรื่อยๆมันงานอะเรื่อยๆแต่คุณเองคุณก็ทำเท่าที่คุณทำได้นะคะพยายามมีความสุขกับปัจจุบันพยายามมีความสุขกับสิ่งที่ทำอาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องของความสำเร็จแต่ว่าคุณพยายามพอใจกับสิ่งที่ได้ทำอยู่ณตอนนี้นะคะไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีมันจะเป็นยังไงก็ตามแต่ผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ตามแต่เหมือนกับว่าคุณก็โอเคละพยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดก็พอนะไม่ได้คาดหวังอะไรมากจนเกินไปนะคะในขณะเดียวกันบางทีนอกจากงานตัวเองยังได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ <laughs> เออแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะแน่นอนไม่ได้ดั่งใจนะมีเรื่องต้องกังวลอาจจะกังวลไม่ว่าจะเป็นกังวลรายรับหรือกังวลรายจ่ายกังวลว่าจะมีเงินพอไหมนู่นนี่นั่นนะคะหลายสิ่งหลายอย่างต้องบอกว่าเป็นวันที่ที่ไม่ค่อยสบายใจก็ต้องอดทนกันต่อไปนะคะอันนี้ก็ต้อง ต้องบอกว่าพอเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมันก็ได้แต่ให้กำลังใจกันนะคะมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ <laughs> ก็อ่ะให้กำลังใจนะไม่สบายใจไงนะคะในเรื่องความรักค่ะคนโสดแน่นอนคุณโฟกัสเรื่องอื่นนะคะมันเหมือนกับว่าใครมาคุยคุณก็คุยแต่ว่าคุณจะไม่รีบร้อนนะคะคุยไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆหลายๆท่านนะคะยังวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆนะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดหรอกว่าจะท่านจะต้องกลับไปหาคนเก่าโน่นนี่นั่นไม่ได้คิดขนาดนั้นนะเราก็จะก้าวต่อไปข้างหน้านี่แหละจะ move on นั่นแหละแต่ว่าเราก็มันจะช้าหน่อยอะค่ะนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างเชื่องช้าเนาะแต่ว่าก็สบายใจดีในระดับหนึ่งนะคะสนใจเรื่องงานไปดีกว่า ในเรื่องของคนมีแฟนนะคนมีแฟนความสัมพันธ์ก็เรียกได้ว่าไปได้เรื่อยๆค่ะไปได้เรื่อยๆแต่ว่ามันจะไม่เร็วไม่หวือหวานะคะมันเป็นไปอย่างเรียบง่ายช้าๆแต่ก็มีความสุขตามอัตภาพนะคะยังมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปดีอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันต้องเอาใจใส่กันเยอะๆนะคะถ้าเราอยากให้ความสัมพันธ์มันเร็วมากกว่านี้มีความคืบหน้ามากกว่านี้นะคะเราก็ต้องพยายามมั่นอกมั่นใจแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้มันไปต่อได้นะคะโดยที่ว่าไม่ได้ปล่อยเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆจนเกินไปนะคะ มาดูคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้เก้าไม้ค่ะ ราชาเหรียญแล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะการงานค่อนข้างกดดันไม่มีความสุขต้องต้องบอกว่าวันนี้ทำงานไม่มีความสุขเลยนะคะมีความเครียดมีความกดดันบางท่านอยากจะออกบางอยากจะเลิกอยากจะหยุดแต่มันหยุดไม่ได้หรอกค่ะหยุดไม่ได้เลิกไม่ได้คนเราก็ <laughs> คืองานมันหายากนะเรายังมีงานทำอยู่เนี่ยดีแล้วนะคะยังมีอะไรให้ทำอยู่เพราะฉะนั้นอดทนหน่อยนะคะบางทีเวลาเอ่อการที่คุณเบื่อหรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขอาจจะเป็นเพราะผลลัพธ์ที่ตอบแทนคือเราเหนื่อยเราทุ่มเทมาตลอดแล้วผลลัพธ์มันมันไม่เป็นอย่างที่คิดผลลัพธ์มันน้อยมันดูไม่มีความก้าวหน้าดูไม่มีการพัฒนาเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันเรามาถูกทางหรือเปล่าการที่เรายังทำตรงนี้อยู่มันเหมาะสมแล้วหรือยังอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ปรึกษาหารือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะบางทีอาจจะมีคำแนะนำดีๆนะคะจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเนาะ ก็อดทนกันต่อไปนะในเรื่องของการงานในส่วนของการเงินนะคะไปได้ด้วยดีค่ะราชาเหรียญจริงๆแล้วมันมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดในช่วงระยะเวลาอันสั้นนะคะแต่แต่ในระยะยาวแล้วอ่ะสิ่งที่คุณทำน่ะมันทำเงินได้นะคะมันทำเงินได้แล้วก็คุณเองต่อให้คุณมีเรื่องเดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะมีคนคอยช่วยอยู่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ที่ว่าเราจะไปขอความช่วยเหลือเขาหรือเปล่านะคะแล้วก็จะไปขอถูกคนหรือเปล่าด้วยนะ <laughs> พิจารณาด้วยนะคะ แต่โดยรวมแล้วการเงินของคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ดีมากนะคะดีมากราบรื่นดีนะคะเอ่อเงินเหลือเฟือนะคะเหลือเฟือไม่มีปัญหาอะไรวันนี้ไม่รู้มาจากไหนแหละบางท่านบอกว่าคือคนเกิดวันพฤหัสบดีเหมือนกันนะคะเรียกได้ว่าร่ำรวยแตกต่างกันยากจนแตกต่างกันนะคะมีปัญหาแตกต่างกันไปแต่ว่าอันนี้ก็โดยรวมนะคะดูในโดยรวมว่าเออบางทีเอ่อ มันก็มีความมั่นคงดีอยู่ในระดับหนึ่งนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เด็กถือถ้วยแน่นอนความรู้สึกดีนะคะคนโสดมีคนเข้ามาคุยแล้วคุณก็ถูกใจแล้วคุณก็รู้สึกว่าเออฉันเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะมีความรู้สึกดีๆอีกครั้งหนึ่งเริ่มมีความคาดหวังแล้วล่ะว่าเออคนที่เข้ามาคุยช่วงนี้รู้สึกว่าถูกใจแล้วก็ตรงสเปคสงสัยจะได้เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆจังแล้วละอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะคะด้วยความที่เป็นไพ่เด็กต้องดูกันไปเรื่อยๆนะคะแต่โดยรวมวันนี้มีความสุขสบายใจดีส่วนคนมีแฟนก็เช่นเดียวกันค่ะความสัมพันธ์อาจจะเพิ่งเริ่มต้นไม่นานนะคะอาจจะ บางท่านนานแล้วแต่มันยังอยู่ตรงจุดเริ่มต้นแต่ก็ยังมีโอกาสพัฒนาได้อยู่นะคะเพียงแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนต้องประคองกันไปเรื่อยๆอะค่ะเอาใจใส่กันมากๆแล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะคะอย่าใช้อารมณ์อย่าเอาแต่ใจนะคะอย่าอย่าอย่าคิดว่า เราต้องได้รับความเอาใจใส่อย่างเดียวเราก็ต้องเอาใจใส่แฟนเราด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มาดูคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่พระนะคะ The Hierophant ได้ Temperance แล้วก็ได้อัศวินไม้ค่ะการงานราบรื่นดีนะคะไปได้เรื่อยๆค่ะได้ไพ่พระนะอาจจะเป็นวันที่คุณหาข้อมูลค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับงานของคุณนะคะหาข้อมูลศึกษาหาความรู้โน่นนี่นั่นแล้วก็อาจจะเป็นวันของการเคลียร์งานสะสางงานต่างๆนานานะคะโดยรวมแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีราบรื่นดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยให้ความช่วยเหลือดีด้วยนะคะอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความสำเร็จแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปเป็นไปในทิศทางที่มันที่มันต้องเป็นนะคะไม่ได้ไม่ได้สร้างปัญหาให้คุณต้องกดดันอะไรนะในเรื่องของการเงินต้องควบคุมให้ดีนะคะ วางแผนการเงินเอาไว้และต้องทำตามนั้นด้วยนะคะรายรับรายจ่ายให้มันมีความสมดุลมากที่สุดนะคะมันจะทำให้แบบว่าประคองกันไปได้จนถึงสิ้นเดือนหรือว่าไม่เกิดปัญหาในอนาคตนะคะเน้นที่ ความสมดุลของรายรับรายจ่ายนะคะจริงๆมันต้องประหยัดหน่อยนะคะไพ่ใบนี้รู้สึกว่ามันมันมันต้องประหยัดกว่าปกตินิดนึง <laughs> เอ่อแล้วก็ความรักค่ะ แน่นอนพอเป็นไพ่อัศวินนะมีโอกาสสูงมากที่จะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยมีโอกาสที่จะมีคนอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะแต่ว่าต้องบอกว่าด้วยหน้าไพ่คุณเองเนี่ยคุณคุณยังไม่อยากสนใจเรื่องนี้นะทั้ง Temperance ทั้งทั้งไพ่พระที่ขึ้นมาหรือแม้กระทั่งอัศวินไม้เองเป็นคนที่ที่โฟกัสในเรื่องของการงานโฟกัสเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะสมมติว่าคุณชอบใครบางคนเนี่ยเออมันก็ต้องจีบมากหน่อยถ้าเราชอบเขานะแต่ถ้ามีคนมาชอบเราคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่พร้อม <laughs> มันจะแตกต่างกันนะคะใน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 คนละบริบทนะคะสำหรับคนโสดวันศุกร์ก็ต้องลองพิจารณาดูถ้าสมมติว่าคุณไปชอบใครสักคนนะคุณอาจจะเอ่อเขาอาจจะให้คุณอยู่ในสถานะเพื่อนหน่อยคุณต้องรุกมากกว่านี้แล้วก็แสดงออกให้มากกว่านี้นะคะลุยมากกว่านี้หน่อย ส่วนถ้ามีคนมาชอบเราอ่ะคุณเองคุณก็คุยไปเรื่อยๆแหละเนาะ ส่วนคนมีแฟนค่ะต้องบอกว่าเอ่อมองว่าต่างฝ่ายต่างงานเยอะนะคะต่างฝ่ายต่างมีเรื่องที่ต้องจัดการนะคะดังนั้นความสัมพันธ์มันก็จะบางทีมันจะมีปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นนะคะเจอกันน้อยอะไรประมาณนี้แต่ไม่เลิกหรอกนะคะไม่ไม่ไม่ต้องห่วง <laughs> ก็อาจจะมีระยะห่างบ้างแต่ก็ยังคุยกันสม่ำเสมอไม่ได้ขาดการติดต่อไปซะเลยนะคะก็ประคองกันไปนะคะเอาใจใส่กันมากๆอะค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้สามเหรียญนะคะถือว่าดีมากเลย The High Priestess แล้วก็ The Magician ค่ะ การงานดีค่ะโดดเด่นมากนะคะเอ่อแล้วก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยด้วยหน้าไพ่ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณต้องติดต่อประสานงานคุณต้องดีลงานหรือไปติดต่อพูดคุยงานอะไรต่างๆนานามีโอกาสสูงมากถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าเอ๊ะฉันจะไปติดต่องานไปคุยงานสักเอ่อวันจันทร์ไหมอะไรเงี้ยวันเสาร์เนี้ยคุยเลยนะคะคุยได้คุยเลยนะไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องรอเพราะวันนี้คุณโดดเด่นในเรื่องของการพูดคุยเจรจามีทั้งสามเหรียญมีทั้ง The Magician นะคะพูดอะไรคนก็เห็นด้วยพูดอะไรคนก็ฟังนะคะเรียกได้ว่าสาลิกาลิ้นทองเลยทีเดียววันนี้นะคะดังนั้นก็ โอกาสที่จะคุยงานสำเร็จได้ในสิ่งที่ต้องการสูงมากนะคะในเรื่องของการเงินระวังค่าใช้จ่ายที่ตามใจตัวเองสุดๆเลยนะคะคุณมีจ่ายหรือถ้าคุณไม่มีก็มีคนช่วย <laughs> มีคนช่วยจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นนะก็เอ่อเอาให้พอดีพอดีอะค่ะของไม่จำเป็นนะยังไม่ต้องรีบร้อนจ่ายก็ได้หรือว่าไม่ต้องตามใจตัวเองมากจนเกินไปก็ได้นะคะอันนี้อันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้ ในส่วนของความรักค่ะ แน่นอน The Magician ขึ้นมาคนโสดนะคะมีคนเข้ามาแน่นอน อาจจะเข้ามาเร็วไปนิดนึงหรือเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวนะหรืออาจจะเป็นคนที่จากที่คุณคุยงานนั่นแหละนะคะจากที่คุณคุยงานประสานงานนะจะในพวก connection ต่างๆของคุณหรือบางทีอาจจะมีคนแนะนำพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำให้มารู้จักกันนะคะแต่ว่าไม่อยากให้ไว้วางใจเท่าไหร่สำหรับคนโสดวันเสาร์นะคะเขาอาจจะดูดูคล่องไปนิดนึงพูดเก่งมีเสน่ห์จะดูเจ้าชู้ซึ่งคนที่ดูเจ้าชู้เนี่ยท่าทีของคนเจ้าชู้การแสดงออกคำพูดคำจาต่างๆนานามันจะมีเสน่ห์มากนะแล้วก็ใครได้พูดได้คุยด้วยก็จะหลงเสน่ห์ได้ง่ายแต่ทีเนี้ยมันมี The High Priestess ขึ้นมาด้วยไงก็ไม่แน่ใจว่าไอ้เขาทำแบบนี้กับเราคนเดียวหรือเปล่านะคะหรือว่าแกแบบเนี้ยเขาทำกับคนอื่นด้วยคุยกับคนอื่นด้วยไหมหรือถ้าถ้าหนักๆเลยก็มีแฟนแล้วหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะก็กลายเป็นว่ามาคุยกับเราแล้วเรากลายเป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์เขาอะไรประมาณเนี้ยพิจารณาดีๆนะคะยังไม่ต้องรีบร้อน ส่วนคนมีแฟนค่ะแน่นอนว่า The Magician ขึ้นมาก็อยากให้เอาใจใส่กันเยอะๆพูดคุยกันเยอะๆแล้วก็อย่าอย่าให้ความสัมพันธ์มันเรียบหรือมันน่าเบื่อจืดชืดจนเกินไปนะคะ ทำให้มันมีตื่นเต้นแปลกๆใหม่ๆบ้างนะคะ คุยกันเวลาใหม่นะกินข้าว เมนูใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะช่วงนี้ไปนั่งร้านไม่ได้นะคะช่วงนี้นั่งร้านไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องสั่งมากินก็ทำอะไรที่มันพิเศษพิเศษบ้างนะคะจะได้ไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะคะเอาละสำหรับคนเกิดวันเสาร์ก็เรียบร้อยแล้วคนเกิดทั้งเจ็ดวันครบแล้วนะคะประจำวันอาทิตย์ที่สิบเก้าเมษายนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็ติดตามกันต่อไปนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ